เออ เออ เราก็ปล่อยให้ เราปล่อยให้อีก คู่หนึ่งเขาง้อกันไปก่อนดีกว่าไหมครับทุกคน เราก็ มาไลฟ์คนเดียวก็ได้ปล่อยเขาง้อกันไปเรา
นะครับ
นั่นแหละ
เอาอ่ะเอามา ไปกลับมา เอาซ่อมให้ซ่อมให้ซ่อมให้ให้อะไรเหรอ
เรามาไลฟ์คุยกันก่อนดีกว่า เพราะว่าเขาอีกคู่หนึ่งเขาง้อกันอยู่เราก็ปล่อยเขาง้อกันไป ครับนั่นแหละครับ
ได้หมดแล้วได้มีของด้วย ได้ผมตามไป
ไม่ได้ยินเสียงเหรอ เทปะ ได้ยินเสียงผมไหม อ๋อเราให้เขาง้อกันนะครับ ก็เลย นั่นแหละครับทุกคนแต่ว่า เราก็ปล่อยเขาง้อกันไปส่วนเราก็ เออ แต่ว่ามาไลฟ์แป๊บเดียวนะมันก็
ไหนไหนพี่ทำอะไรอยู่
เฮ้ย อ้าวที่มัน
สวัสดีครับ
เพิ่งอาบน้ำเสร็จครับเพิ่งอาบน้ำเสร็จ ชิเพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้ว
แหมขนาดหน้าสดอาบน้ำเสร็จยังดู
เพิ่งอาบน้ำ
fresh ขนาดนี้
อ่าแน่นอนนะครับ
พรุ่งนี้พร้อมเปล่าพรุ่งนี้ไปเจอกันที่ตึก
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เจอกัน
เอ้ยไปที่ตึกใช่ปะ
พรุ่งนี้ฉันใช่พรุ่งนี้ผมไปตึกครับ
อืม
แต่ว่าเออเราก็เจอกันเนาะพรุ่งนี้ใช่
แต่ว่าอืม เออทำงานอีกหนึ่งวันไป
เราปล่อยให้อีกคู่นึงเขาเขานี่ไงเขาเขางอนกันอยู่นี่ใช่ป่ะล่ะ
พงงอนกันอยู่ ก็ถูกก็ถูกก็ถูกปล่อยให้เขาเคลียร์ไปก่อน
เออ
หรือเปล่า
ปล่อยเขาไปกัน
แล้วของเราล่ะ
เมื่อกี้ได้ดูว่า ตอนตอนเมื่อกี้ได้ดูป่ะ
โดน แหมแล้วของยังไม่ดูยังไม่ดูเดี๋ยวต้องไปดูย้อนในไลน์ทีวีนะเนี่ยรอสี่ทุ่มครึ่งอยู่เนี่ย
อ๋อไปดูย้อนหลังโถ่ทำอะไรมานะ
เฮ้ย
รอสี่ทุ่มครึ่งได้
ทำโปรเจกต์อยู่ทำโปรเจกต์ final อยู่นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูที่ตอนที่ตอนแรกผมไม่ว่างอ่ะเพราะว่า
อ๋อทำโปรเจกต์นะครับทุกคนครับ ให้กำลังใจ
ทำไอ้นี่
น้องภูวินหน่อยนะทุกคนครับน้องทำโปรเจกต์อยู่โอ้โหก็ว่าอยู่
ยังไม่เสร็จ
สู้ๆนะน้องนะ
<laughs> ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วเหลืออีกนิดเดียวก็เสร็จแล้ว
เออ
แต่ว่าตอนแรกเลยบอกว่าขอแป๊บนึงไงเพราะว่าอยากจะแบบอยากจะทำให้มัน
อ๋ออยากจะทำงานก็เนี่ยให้ทำงานเพราะไปอาบน้ำมาก็ปล่อยให้ทำงานนะครับ
จบ อยากอยากจะทำให้มันจบเสร็จ จบบล็อก แต่ว่าก็ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ <laughs> เราทำก็เอ้ยมาคุยคุยกันก่อนดีกว่า
เออ มาคุยก่อน เนี่ยครับน้องเขายอมสละงานเพื่อมาคุยด้วยครับเขินจัง
เวลา
คนเขินมาก
ใช้เวลากับคนที่มีความสุขดีกว่าทำงาน
พี่แจนตลกไปดูพี่แจนตลก
ใช่ พี่แจน
พี่แจนตลก
พี่แจนี่คืออย่างปังเลย
รอดูนะ เออ
คือผมยังไม่ได้ดูนะ แต่ว่า รู้ว่าซีนไหนอ่ะ เดี๋ยวต้องไปดูว่าพี่ก๊อฟตัดออกมาเป็นไง
อืม เดี๋ยวเราเดี๋ยวอีกสักประมาณห้านาทีเราไปเอ้ยเออเราไปจอยเราไปจอยพวกนั้นดีกว่า
เอาดิได้ได้ได้
เราเราไปจอยพวกนั้นกันดีกว่าว่ะเราไปเราไปจอยพวกนั้นกันดีกว่าป่ะ
ไปป่วน
เออ
ไปป่วนให้พี่จอยตอนนี้ใช่ไหม
เราไปจอยพวกนั้นกันดีกว่า เออไปจอยเลยไปจอยพวกนั้นดีกว่า
ได้ พี่ปิดไลฟ์ก่อนเลย